ยินดีต้อนรับกลับมาครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถซีดานรุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้าที่หลายคนรอคอยกันมานานนั่นก็คือ Toyota Vios ATIV 2026 รุ่นใหม่หมดจดที่มาพร้อมดีไซน์หรูทันสมัยและเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าที่เคยเห็นในรุ่นก่อนๆ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Vios ATIV 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูสปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์เรียวยาวเสริมด้วยไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมอง กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมดูดุดัน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ไหลลื่นตั้งแต่ด้านหน้าไปถึงท้ายรถ เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมและพลิ้วไหวในทุกองศา ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วลายใหม่ช่วยให้ดูลงตัวและสมดุลกับตัวรถ ด้านท้ายมาพร้อมไฟ LED ดีไซน์ใหม่ที่เชื่อมต่อกันแบบ full bar ให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนรถยุโรประดับบน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Vios ATIV 2026 ถือว่าเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เข้ามาครั้งแรกจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและความหรูหรา เบาะหนังคุณภาพสูงตัดเย็บอย่างประณีต พร้อมระบบปรับไฟฟ้าสำหรับฝั่งคนขับ แผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่หมดมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด 7 นิ้วระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอุณหภูมิ พร้อมช่องแอร์ด้านหลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสะดวกสบายให้ทุกการเดินทาง ส่วนระบบเสียงก็ได้รับการอัปเกรดใหม่ให้คมชัดยิ่งขึ้น พร้อมลำโพงรอบทิศทางที่ให้บรรยากาศเหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ต พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง สามารถควบคุมระบบเสียงโทรศัพท์และจอแสดงผลได้อย่างสะดวกส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวาง รองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว มาดูกันที่ขุมพลัง Toyota Vios ATIV 2026 มีให้เลือกทั้ง 2 แบบคือรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร eCVT ที่ให้กำลังประมาณ 94 แรงม้า และรุ่นไฮบริด HEV ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังรวมประมาณ 109 แรงม้าขับเคลื่อนด้วยระบบ eCVT ที่ให้ความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันสูงสุดกว่า 25 กิโลเมตรต่อลิตรระบบช่วงล่างถูกปรับใหม่ให้เกาะถนนและนุ่มขึ้น เหมาะทั้งในเมืองและทางไกล ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense ที่รวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยควบคุม ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคัน 360 องศาเรียกได้ว่าขับขี่มั่นใจได้ในทุกเส้นทาง ในส่วนของราคา Toyota Vios ATIV 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 6.9 แสนบาทสำหรับรุ่น eCVT และขึ้นไปถึงประมาณ 8.9 แสนบาทสำหรับรุ่น Hybrid HEV ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ให้มา โดยรวมแล้ว Toyota Vios ATIV 2026 คือรถซีดานที่ผสมผสานความประหยัด ความหรูและความปลอดภัยได้อย่างลงตัวเหมาะกับทั้งผู้ใช้ในเมืองและครอบครัวที่มองหารถใช้งานอเนกประสงค์ที่คุ้มค่าที่สุดในปีนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์และเทคโนโลยีใหม่ๆ นี่คือรุ่นที่คุณไม่ควรพลาดครับ